สิ่งที่จะเล่าสู่ฟังต่อไปนี้ มีแต่พวกเราเท่านั้นที่โชคดีได้ยินได้ฟังนะครับสสก็ไม่มีใครรู้สักคนผมพูดกับคนทางไกล ว่าอย่างไร ในเมื่อจะขอไม่เห็นด้วยกับเรื่องวาระสาม ทางไกลไม่ฟังนะ ไม่ด่าแต่ไม่ฟัง ผมเลยพูดว่า ท่านครับ ตั้งแต่รู้จักกันมา วิเคราะห์เรื่องการเมืองกันหลายเรื่องเนี่ยมีเรื่องไหนบ้างที่ไม่เป็นอย่างที่ผมพูด แล้วผมยังพูดต่อไปอีก บอกว่าแม้แต่เรื่องหลังสูตร คือพรบปรองดอง ผมค้านตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายบอกว่าไม่ควรเร่งรีบเขาเข้าไปแล้วก็ไม่เชื่อผลเราเป็นยังไงพอพูดอย่างนี้นิ่งเลยครับ ยอมฟังครับ แต่ระหว่างที่อธิบายครับ ก็พยายาม บ่ายเบี่ยงจะไม่ฟัง พอพูดจบแล้วเนี่ยครับ ก็รู้สึกเฉยๆ มาหมัดสุดท้ายหมัดน็อก ที่ฟังผมแล้วเนี่ย นิ่งเลยคืออะไรรู้ไหมครับ ผมบอกว่าทางการเมืองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเดินมา ถูกต้องโดยตลอด ยุทธศาสตร์การเมืองเนี่ยเขาจะไม่เอาขุนออกมาเล่นถ้าไม่จำเป็น หมายถึงตัวนายกเขาจะไม่เอามาเสี่ยงถ้าไม่จำเป็น ซึ่งที่ผ่านมาก็เดินทางแก้มการเมืองก็เดินถูกต้องมาโดยตลอด ทุกเรื่องนายกให้สัมภาษณ์บอกว่าเป็นเรื่องของสภารัฐธรรมนูญเรื่องของสภาปกนเป็นเรื่องของสภาวารสารเรื่องของสภา นายกทำถูกต้องมาโดยตลอดแล้ว เอาเผือกร้อนมาให้ผมอุ้มไว้ มันก็ถูกต้องแล้ว แต่วันนี้คิดยังไง จะมาแย่งเผือกร้อนจากมือผมไปเนี่ยคิดยังไง แล้วก็บอกว่า เอางั้นหารือพวกเราดู ผมโทรหาคุณแดงเยาวภา ก่อนหน้านั้นผมคุยกับนายกสมชาย นายกสมชาย ผมคุยจนสุดท้ายเห็นด้วยกับผม แล้วหลังจากนั้นอีกชั่วโมงสองชั่วโมง นายกสมชายโทรมาอีกที ท่านพรุ่งนี้ว่างไหมสิบโมงครึ่ง อยากประชุมร่วมกรรมการยุทธศาสตร์ท่านทักษิณจะสไกด์มา ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นสิบโมงครึ่ง ในที่ประชุมบรรยากาศคนละเรื่องกับประชุมเมื่อวาน เมื่อวานผมเลยกินลุงกินโต๊ะไงฮะ แต่วันนี้ผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับปรากฏว่าคนทางไกลพูดแทนผมหมดเลย เอาเหตุผลที่ผมล้มล้างความคิดของท่านนั่นแหละ เอาเหตุผลตรงนั้นแหละมาลบล้าง กรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคทั้งหมดณนาทีนั้น ก่อนที่จะลงวันละสามหรือไม่ลงสามวันครับตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้ยุทธศาสตร์การเมืองของประเทศไทยเดินตาม ผมหมดเลยครับ ภาระหน้าที่ต่อไปคืออะไรครับ ไม่เห็นด้วยที่จะเอาพรบปรองดองมาพิจารณาในสภา หัวใจของพรรคเพื่อไทยท่องไว้เลยผมพูดเป็นหมื่นที เรื่องพรบปรองดองผมก็พูดกับทางไทยหมื่นทีผมบอกว่า ทนลำบากมาตั้งห้าปีแล้วจะลำบากต่ออีกสามเดือนหกเดือนมันจะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นถอนเรื่องเปิดสภาหนึ่งสิงหาครับถอนพรบปรองดองออกไปแล้วไปประชาเสวนาหาทางออกคุมทุกตารางนิ้วทั่วประเทศไทยแล้วใช้สื่อของรัฐโหมประโคมความจริงวันนี้ แล้วประชาชนทั้งประเทศจะเป็นเกราะคุ้มกันให้เราแล้วถึงเวลานั้นใช้เวลาสามเดือนหกเดือนถึงเวลานั้นเอาพรบปรองดองกลับเข้ามาสรุปแล้วครับ ทนลำบากมาห้าปีแล้วลำบากต่ออีกสักหกเดือนจะเป็นอะไรครับ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเอาขุนมาเสี่ยง ถ้าจะเป็นจำเป็นต้องเป็น ให้ฝ่ายเขาเป็นคนประกาศสงครามสิ เราอย่าไปประกาศสงครามเรารักษาอำนาจรัฐบริหารรัฐอำนาจอยู่ในมือแล้วไปค่อยคืบคืบคืบสุดท้ายเรียงครับ